สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Marvel Contest of Champion นะครับ วันนี้ผมก็จะพาผ่าน ฉาก 8.1.6 นะครับ อันนี้ผมก็จะเริ่มต้นที่สู้กับบอสเลยนะครับ สำหรับบอสตัวนี้ก็ไม่ยากมากนะ แค่ฝึกหลบถ้าไม่ตายดีๆ คือจะเห็นว่า มันจะมีเลขหนึ่งอยู่ตรงบอสใช่ไหมครับ คือ แล้วทุกครั้งที่เราตีใส่บอสด้วยการจบ combo ด้วยการโจมตีปานกลางบอสจะ ถอยหลังหลบแล้วก็ ตีเรานะครับ แล้วบอสก็จะได้ ท่าไม้ตายมา ก็คือเราจะใช้วิธีนี้ให้บอสได้ท่าไม้ตายแล้วก็ ล่อให้บอสใช้ท่าไม้ตายตาม ที่ buff ของบอสกำหนดนะครับ อย่างตอนนี้ buff ของบอสกลายเป็นท่าไม้ตาย2แล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ เราก็ต้อง ตีบอสให้บอสได้ท่าไม้ตาย2แล้วให้บอสใช้ท่าไม้ตาย2นะครับ เราทุกครั้งที่บอสใช้ท่าไม้ตาย2เสร็จ บอสจะวางกับดักใช่ไหม ไอ้ Black Widow Scytail เนี่ยมันจะวางกับดัก เราก็ต้องรอระยะเวลาการวางกับดักด้วยนะครับ แล้วพอกับดักนั้นทำงานเราก็ใช้ท่าไม้ตายหรือใช้ท่า ตีแรงเพื่อให้บอสกระเด็นใส่โดนกับดักตัวเองนะครับ แล้วก็ เราจะสามารถทำ damage ใส่บอสได้ เดี๋ยว อันนี้คือ buff ของบอสตอนนี้เป็นอยู่ที่1นะครับ ก็คือรอให้บอสใช้ท่าไม้ตาย1แล้วบอสจะวางกับดัก เราจะเห็นว่ามีกับดักอยู่บนพื้นนะครับ เราจะเห็นว่ามี buff กับดักที่เป็นสีเหลืองอยู่รอให้ buff กับดักกลายเป็นสีส้มอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือกับดักทำงานแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายหรือใช้ท่าตีแรง เพื่อให้บอสกระเด็นใส่โดนกับดักตัวเองนะครับ แล้วก็เราจะสามารถ ทำ damage ใส่บอสได้ เราท่าไม้ตาย2ก็ฝึกหลบดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ ตีไกล อันนี้ก็ใช้วิธีเดิมครับ ก็คือรอให้กับดักทำงานแล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย ใส่ อันนี้คือผม synergy กับ คือเอา Hercules synergy กับBlack Panther นะครับ Black Panther Classic นะครับ ทำให้ทุกครั้งที่ Hercules ใช้ท่าไม้ตาย มันจะไม่สามารถบล็อกได้นะครับ มันก็จะง่ายต่อการที่เราใช้ท่าไม้ตาย ให้บอสกระเด็นใส่โดนกับดักนะครับ อันนี้ก็รอให้กับดักทำงานก่อน แล้วก็ ใช้ท่าตีแรงหรือใช้ท่าไม้ตายให้บอสกระเด็นใส่กับดัก แล้วเราจะสามารถ ทำ damage ใส่บอสได้ อันนี้ก็เข้าใจไม่ยากนะ สำหรับการสู้บอสตรงนี้ นี่ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ มันก็จะมี phase ของมันแหละ มันก็จะยากขึ้น โดยการที่กับดักทำงานช้าลงอะไรเงี้ย เราก็ต้องยื้อเวลาเพื่อให้กับดักทำงาน แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายหรือท่าตีแรงให้บอสกระเด็นใส่กับดักนะครับ จริงๆใช้ตัวอะไรสู้กับ บอสตัวนี้ก็ได้นะ แต่เฮอร์คิวลิสก็เหมาะที่เพราะว่ามันสามารถ synergy แล้วก็ตีแรงด้วย synergy กับ Black Panther Classic แล้วทำให้ใช้ท่าไม้ตาย บล็อกไม่ได้นะ ทำให้จบบอสได้เร็ว เพราะว่ามัน damage มันแรง แต่พูดถึงถ้าใช้ตัวอะไรตีตัวนี้ก็ ใช้ได้ทุกตัวถ้าเราสามารถที่จะแบบ ที่ ฝึกเล่นสู้ตัวนี้ได้ง่ายๆ แล้วก็ใช้ตัวอะไรก็ได้นะจริงๆ ที่ตีแรงๆก็จะจบได้เร็วก็จะดีกว่า อันนี้ผมก็พลาด แบบง่ายๆเลย ก็ระยะเวลาของกับดักจะนานขึ้นตาม phase นะครับ แล้วคือถ้า phase ไกลๆเหมือนบอสจะการ stun ด้วย ก็เอาแมกนีโตไว้มาด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะ เปิดใช้ความสามารถนะครับ โดยการที่ทำให้เกิด debuff stun แบบเป็น debuff stun ติดตัวนะครับ นี่ผมก็พลาดไปผมต่อไปผมก็ใช้ Black Panther Classic ในการจบ ก็ได้ เพราะว่าบอสเหลือพลังแค่นิดเดียวเอง บอสตัวนี้ก็ชื่ออะไรนะ บอส Black Widow Scytail นะครับ ตัวนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน น่าจะมีใน comic แหละ นี่ก็รอให้กับดักทำงานแล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย นี่ครับก็ตามนี้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมใครชอบก็ รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ